นะครับ กราบได้ไหมลูกถ้ากราบไม่ได้กราบที่หน้าตักของคุณพ่อของคุณแม่ได้เลยอ่ะโอเค นี่เปรียบเสมือนเป็น พระในบ้านรับเรามาแล้วนะครับ อ่ะถือพานเข้ามาท่านใดรับ เท่าแก่อยู่ไหนครับคุณพ่อสุบรรณ อาเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแยกมาที่นะครับ จะเป็นเท่าแก่สู่ขอกันสัก คุณแม่วันเกิดคุณพ่อวีระบอกว่าสิ่งที่นำมาไม่รู้ว่าครบหรือเปล่า เงินทองก็ไม่รู้ว่าเป็นไปตามตกลงกันไว้หรือเปล่าวันนี้เอาสินสอดมาเท่าไหร่ดีของเขาไม่ธรรมดาบอกไปด้วยความจริงและความตรงอยากจะได้ยินเสียงจากปากของจดไปเลย ครับ มิด มิดอะไรนะ นิมิตสามน้ำหนักตัวของเจ้าสาวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเปิดมือไปแล้ว พร้อมกับแหวนเพชรกี่กะรัตนะ แหวนเพชรกี่กะรัตเอ่ย ทั้งหมดสามกะรัตด้วยกันโอ้โห และเงินอีกสี่แสนเก้าสิบเก้าบาทเปิดมือไปแล้ว โบราณเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับเนาะโรยเตรียมถั่วเตรียมงามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือกลับไปโรยให้พูนผลกันไปให้หมดเลย ยิ้มหน่อยดิ เท่าไหร่กลับให้เต็มมือเลยคุณพ่อเอาโรยให้เต็มที่นะ สุดยอดเลยฮะเอาเลย เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญตรงนี้เลย เหลือเท่าไหร่เทพาแล้วก็โรยเต็มที่เลยนะวันนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเออโอ้โห ปรบมือ เอานับสามสองหนึ่งเรียนเชิญเลยครับ ปรบมือให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวอีกสักครั้งหนึ่งสิครับ
โอ้โห
นี่คือเป็นภาพความบันทึกใจ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆเลยครับวันนี้เป็นวันของผมแล้วล่ะ
เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวแล้วแหวน
โอ้โห เอาค้างให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวดังๆหน่อยสิครับ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ
อ้าวเจ้าบ่าว หอมแก้มเจ้าสาวทีหนึ่ง
โอ้โห เจ้าบ่าวรอสัญญาณก่อนที่ใจเย็นๆนะเออ โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห
แล้วผมขออนุญาตชูแหวนพูดเลยครับ ครับ
เก้าบาทโอ้โหไม่ธรรมดาอ้าวฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวยื่น นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ
หน่อย ลุกไม่ได้ ลุกไม่ไหวแล้วครับ เอาเซหน่อยเซหน่อยเซหน่อย เซหน่อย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 
ปรบมือให้กับทุกท่านหน่อยสิครับโอ้โห ไม่ไหวเลยนะโอ้โหได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับร่วมกันร่วมแสดงความยินดีรับเชิญเป็นต้นนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนก่อนที่ผ่านมามาร่วมแสดงความยินดีด้วย อาสยามนะครับหรือว่าพี่ดิวพงษ์พิพัฒน์อาสยามนะครับขอบพระคุณพี่ดิวมากๆเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยวันนี้รู้สึกโชคดี วันนี้ก็ได้มาขับกล่อมร้อง
ยิ้มแม่มองยิ้มเลยนะ หนึ่งสองกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
ขออนุญาตนะครับ โอ้โหปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอีกครั้งได้ไหมครับโอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดายืนใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมฮะท่านประธานในพิธีท่านได้ขึ้นมาคล้องพวงมาลัยให้กับทางด้านของทางเจ้าบ่าวเอ้ยทางด้านของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้เช่นเดียวโอ้โหอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห ยังไม่ทันได้รออะไรเลยฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะหนุ่มขอนแก่นไม่ธรรมดารอนับสัญญาณพร้อมกันนะฮะอ้าวนับสามสองหนึ่ง โอ้โห พอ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 ก็มีศักดิ์ศรีของหนูเหมือนเช่นเดียวกันครับ